เรื่องเล่าพระธุดงค์ ทางป่าที่เงียบที่สุด คือทางใจ กลางผืนป่าลึกที่แทบไม่มีร่องรอยผู้คน เสียงลมพัดผ่านยอดไม้สูง สลับกับเสียงนกป่าที่ร้องเป็นจังหวะเบาๆ หมอกยามเช้าลอยต่ำปกคลุมพื้นดิน จนดูราวกับโลกทั้งใบกำลังหลับไหลอยู่ในผ้าห่มสีขาวบางๆ บนทางดินแคบๆสายหนึ่ง มีพระภิกษุสี่รูปเดินเรียงแถวอย่างสงบ ช้าๆ แต่มั่นคง ไม่มีใครพูด ไม่มีใครเร่ง ทุกย่างก้าวมีเพียงเสียงเท้าเปล่าเหยียบใบไม้แห้ง กับเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอ ผู้นำขบวนคือพระชรารูปร่างผอมสูง ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มอ่อนๆ ดวงตานิ่งสงบ เหมือนคนที่มองโลกมานานเกินกว่าจะตื่นเต้นกับอะไรได้ง่ายๆ ลูกศิษย์เรียกท่านว่า หลวงพ่ออิน ท่านธุดงค์มาทั้งชีวิต เดินป่ามากกว่านอนบ้าน ผ่านทั้งป่าดงพญาเย็น ป่าภูพาน ป่าดอยสูงทางเหนือ จนแทบไม่มีผืนป่าไหนที่ท่านไม่เคยย่ำผ่าน ด้านหลังคือพระมหาสุข อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัย ผู้เคยมีชีวิตพร้อมทุกอย่าง ทั้งตำแหน่ง เกียรติยศ และคำยกย่อง แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูก แม้จะสอนนักศึกษาหลายร้อยคนเรื่องชีวิต เรื่องความสำเร็จ แต่ตัวเองกลับนอนไม่หลับ ซึมเศร้า และตั้งคำถามกับชีวิตทุกคืน จนวันหนึ่งตัดสินใจลาออกจากงานแล้วมาบวช เพื่อหาคำตอบที่ตำราไม่เคยบอก ถัดมาคือพระเด่น อดีตนักธุรกิจ เจ้าของโรงงานใหญ่ เคยมีเงินหมุนเวียนวันละหลายล้าน แต่วันที่ธุรกิจล้มหนี้สินพอกพูน เพื่อนหาย ภรรยาจาก ลูกตีตัวออกห่าง คืนหนึ่งเขานั่งอยู่ในห้องมืดๆ คิดจะจบชีวิตตัวเอง แต่บังเอิญเปิดคลิปธรรมะของหลวงพ่ออินขึ้นมา ประโยคเดียวที่ได้ยินคือ คนเรามักเสียใจตอนเสียเงิน แต่ลืมเสียใจตอนเสียใจตัวเอง ประโยคนั้นทำให้เขานั่งร้องไห้ทั้งคืน แล้วตัดสินใจมาบวชในวันรุ่งขึ้น รูปสุดท้ายคือพระน้อย อดีตวัยรุ่นเกเร เคยติดยา มีคดีทะเลาะวิวาท ชีวิตวนอยู่กับอบายมุข จนคืนหนึ่ง ฝันเห็นแม่ที่เสียไปมานั่งร้องไห้แล้วพูดว่า ถ้าเองยังเดินแบบนี้ แม่คงไม่ได้เจอกันในภพที่ดี เขาสะดุ้งตื่นทั้งน้ำตา และเดินเข้าวัดในเช้าวันนั้นทันที ทั้งสี่รูปไม่ได้รู้จักกันมาก่อน แต่เหมือนโชคชะตาพามาพบกัน และหลวงพ่ออินก็พาทุกคนออกเดินธุดงค์โดยไม่กำหนดเส้นทาง ไม่รู้ปลายทาง มีเพียงศรัทธาเป็นเสบียง และธรรมะเป็นเข็มทิศ คืนแรกพวกท่านพักริมลำธารเล็กๆ กางกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงน้ำไหลกระทบหินดังซู่ซ่าเบาๆ กลางคืนเงียบจนได้ยินเสียงแมลง เสียงสัตว์ป่าร้องห่างๆ พระน้อยนอนไม่หลับ ใจสั่น เหงื่อออก กลัวทั้งผี ทั้งเสือ ทั้งสิ่งที่มองไม่เห็น จึงกระซิบถามหลวงพ่อว่า ถ้ามีผีจริงๆ จะทำยังไงครับ หลวงพ่ออินยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ถ้ามันมีจริงก็ให้มันกลัวเรา เพราะมันไม่มีศีล แต่เรามี คืนนั้นพระน้อยนั่งสมาธิทั้งคืน แม้ใจจะกลัวแต่ไม่หนี เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาอยู่กับความกลัวโดยไม่หนีมัน วันที่สามพวกท่านเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ชาวบ้านออกมาใส่บาตรด้วยศรัทธา แต่มีหญิงชราคนหนึ่งเตือนว่า อย่าไปทางเขาดำเลย ที่นั่นมีของแรง หลวงพ่อเพียงพยักหน้าแล้วกล่าวเบาๆว่า แรงแค่ไหนก็ไม่แรงเท่ากิเลสในใจคน คืนนั้นพวกท่านพักบนเขาดำ พระเด่นฝันเห็นเงาดำมานั่งจ้องหน้า แล้วถามว่า เอ็งหนีหนี้กรรมหรือหนีหนี้โลก เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว นั่งสมาธิทั้งคืน แล้วหลังจากคืนนั้น เขาไม่เคยฝันร้ายอีกเลย วันที่เจ็ดไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีคนใส่บาตร ทั้งสี่รูปไม่ได้ฉันอาหารเลยทั้งวัน ความหิวเริ่มทำให้ใจสั่น พระน้อยเริ่มบ่น พระมหาสุขเริ่มเวียนหัว พระเด่นเริ่มคิดถึงอาหารหรู หลวงพ่ออินพูดเบาๆว่า เวลาท้องร้อง ใจจะสอนเราเองว่า ทุกข์มันเกิดจากอะไร คืนนั้นทั้งสี่นั่งสมาธิโดยไม่มีอะไรในท้อง แต่กลับรู้สึกอิ่มใจอย่างประหลาด พระมหาสุขพูดขึ้นว่า ผมเพิ่งเข้าใจวันนี้เองว่า ความสุขไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม แค่ไม่อยากอะไรเพิ่มก็พอ คืนหนึ่งฝนตกหนัก น้ำป่าหลาก กลดเกือบพัง พระน้อยร้องไห้ คิดถึงอดีต คิดถึงเพื่อน คิดถึงยา คิดถึงการหนีความจริง หลวงพ่ออินพูดกับเขาว่า อดีตคือครู ไม่ใช่คุก ถ้าเองเรียนรู้จากมัน มันจะไม่ขังเองอีก พระน้อยกราบเท้าหลวงพ่อ ร้องไห้เหมือนเด็ก เป็นครั้งแรกที่เขายอมรับอดีตโดยไม่เกลียดตัวเอง คืนที่ สิบห้า ขณะนั่งสมาธิ ทุกคนได้ยินเสียงสวดมนต์เบาๆ เหมือนมาจากกลางป่า แสงประหลาดส่องผ่านหมอก ไม่ใช่แสงไฟ ไม่ใช่แสงจันทร์ หลวงพ่ออินลืมตาแล้วพูดเพียงว่า อย่ายึด อย่ากลัว อย่าสงสัย รุ่งเช้าทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่ใจของทุกคนสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ครบหนึ่งเดือน การธุดงค์สิ้นสุด พระมหาสุขกลับไปสอนหนังสืออีกครั้ง แต่สอนด้วยหัวใจไม่ใช่ตำรา พระเด่นเปิดร้านเล็กๆ แจกข้าวคนจน พระน้อยตั้งใจบวชตลอดชีวิต ส่วนหลวงพ่ออินยังคงเดินธุดงค์ต่อไปเพียงลำพัง ก่อนแยกกันท่านพูดว่า คนส่วนใหญ่หลงทาง เพราะมัวดูแผนที่คนอื่น จนลืมดูเข็มทิศในใจตัวเอง
และตั้งแต่นั้นมาทั้งสี่รูปต่างเข้าใจตรงกันว่า ทางป่าที่เงียบที่สุด ไม่ใช่ป่าลึกที่ไม่มีคน แต่คือทางใจที่ไม่มีเสียงกิเลสอีกต่อไป